ขีดเส้นใต้คำว่าแซบแบบยกล้อค่ะ พร้อมเปิดศึกระเบิดความเดือดแบบเต็ม steam กับละครดราม่ารสจัดจ้านแค้นทางช่อง 3 ผลงานชิ้นล่าสุดของผู้จัดงานดีแอนทองประสมจากค่ายทองเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ที่ up level อัดแน่นความมันด้วยนักแสดงมากฝีมือ ที่หลายคนจับตามองค่ะ เพื่อสร้างความฮือฮาแบบเต็มคาราเบล กับการปะทะกันของสองนักแสดงระดับพระกาฬ แอฟทักษอรที่ปรับโหมดมาร้ายแบบดุดันไม่เกรงใจใคร และสาวแต้วณฐพรเตมีรักค่ะ ที่พร้อมฟาดจัดเต็มทุกอารมณ์ ร่วมด้วยพระเอกละมุนนายณภัทรเสริมด้วย line up นักแสดงสุดปังอย่างพุทธพุทธิชัย วุ้นเส้นวิริฒิพา แจ๊บเพ็ญเพชร เชฟป้อมหม่อมหลวงขวัญทิพย์ ออมนรวรรณก๊อตจิทัชกร ทั้งนี้ยังมีการพลิกบทบาทดราม่าสุดขั้วของต้นหอมศกุนตลาและอ้นศรีพันธ์ด้วย ที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนค่ะ เตรียมรับชมได้ทุกคืนวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.เริ่มตอนแรก 7 มิถุนายนนี้ทางช่อง 3 HD ค่ะ